นั้น ที่นี้ก็มาดูความหมายของคำว่าอนิจจังอนิจจัง ความไม่เที่ยง นี่เป็นจุดตั้งต้นของการเห็น ประเภทธรรม ทิฏฐิญาณ เรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณคือการตั้งอยู่ตามธรรมดา ความจริงของสิ่งที่ตั้งอยู่ตามธรรมดามีกี่อย่างเอามาดูกันตอนนี้ อย่างแรกก็คือความไม่เที่ยง เป็นจุดตั้งต้น เห็นความไม่เที่ยง มันก็เห็นได้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อาการที่ต้องผูกพันอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี่มันก็เป็นทุกข์ เป็นลักษณะที่สองคือความทุกข์ ไม่มีอะไรที่จะต้านทานความไม่เที่ยงและความเป็นทุกข์นี้ได้ นี่คือความเป็นอนัตตา แล้วก็เห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ในความรู้สึก มันเปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนเรื่อยตามเหตุตามปัจจัยเรื่อยก็เป็นอนิจจัง เพราะต้องอยู่กับอนิจจังผูกพันอยู่กับอนิจจังก็ต้องเป็นทุกข์ มันไม่มีอะไรต่อต้านความไม่เที่ยงและความเป็นทุกข์ได้นี่ก็เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่จะหยุดยั้งความไม่เที่ยงและความเป็นทุกข์ เห็นได้สามอย่างแล้วว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ทีนี้ก็อยากจะแยก แยะให้ละเอียดให้ละเอียดซึ่งเขาไม่ค่อยพูดกันนักแต่ว่าเราจะพูด ให้เห็นชัดให้เห็นละเอียด โดยอาศัยหลักที่มีอยู่ในพระบาลีนั่นเองว่า เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ย่อมจะเห็น ธรรมัตถิตตา คือความตั้งอยู่ ตามธรรมชาติ ธรรมดา ความตั้งอยู่ตามธรรมดาของธรรมชาติความตั้งอยู่โดยธรรมชาติ ตามธรรมดา เรียกธรรมัตถิตตา คือลักษณะที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละ เป็นธรรมัตถิตตา ตั้งอยู่โดยธรรมดา แล้วก็เห็นลึกลงไปว่าโอ้มันมีกฎบังคับอยู่อย่างนั้น เรียกว่าธรรมนิยามตา โดยกฎบังคับ ของธรรมนิยาม ความเป็นกฎธรรมชาติที่มันเป็นอย่างนั้น เห็นชัดอย่างนี้เรียกว่าเห็นธรรมนิยามตา ดูไปดูไปก็จะเห็นว่าโอ้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่หนึ่งนิด มีเหตุให้เกิดผลแล้วผลก็กลายเป็นเหตุให้เกิดผลผลกลายเป็นเหตุแล้วก็ให้เกิดผลผลกลายเป็นเหตุแล้วก็ให้เกิดผล ไม่มีที่สิ้นสุดเหลือจะ กำหนดนับนี่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาความที่ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดนี่เห็นอิทัปปัจจยตา ชุดนี้ก็แยกได้เป็นสามอีกว่า ธรรมัตถิตตาเห็นความที่ที่เป็นไปตามกฎธรรมดาธรรมนิยามตาเห็นว่ามันมีกฎบังคับอยู่ อย่างนั้น อิทัปปัจจยตาคือความที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ให้ดูต่อไปก็จะเห็นโอ้ ว่างจากอัตตาว่างจากความหมายแห่งตัวตนไม่มีส่วนใดที่ควรจะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน นี่เรียกว่าเห็นสุญญตาเห็นสุญญตา เมื่อเห็นสุญญตาเป็นไปถึงที่สุดก็เห็นตถาตา ว่าโอ้เป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเองนี่ สรุปความทั้งหมดตั้งแต่อนิจจตามาจนถึงอันนี้เห็นเป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเอง เห็นตถาตา เห็นตถาตาถึงที่สุดแล้วโอ้ก็รู้สึกว่า อาศัยมันไม่ได้อีกแล้วจะผูกพันกับมันไม่ได้อีกต่อไปแล้วจะยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไปไม่ได้แล้วเลิกกันทีพอกันที นี่ก็เรียกว่าอตัมมยตา เป็นคำที่แปลกใหม่ที่นำเอามาให้ได้ยินได้ฟังเป็นมันอยู่ในพระบาลีนมนานแล้วอตัมมยตา แปลว่าความพอกันที ในการที่จะผูกพัน ยึดมั่นอาศัยปรุงแต่งกันอย่างที่แล้วมานี่พอกันทีพอกันที ขอพูดเป็นภาษาชาวบ้านค่อนข้างโศกกระโดกนะธรรมดาธรรมดาว่า มีความรู้สึกขึ้นมาเต็มที่ว่า กูไม่เอากับมึงอีกต่อไปแล้วนะ กูไม่เอากับมึงอีกต่อไปแล้วนะมันเข้าใจง่ายดี เนี่ยความรู้สึกอันสุดท้ายนี่ ที่เห็นธรรมัตถิติญาณมาตามลำดับแล้วมันมาจบลงที่เห็นว่ากูไม่เอากับมึงอีกต่อไปแล้วกูเอากับมึงไม่ได้ต่อไปแล้วกูอยู่กับมึงไม่ได้ต่อไปแล้ว กูผูกพันกับมึงไม่ได้ต่อไปแล้ว เนี่ยจำไว้เถอะว่าเป็นธรรมะศักดิ์สิทธิ์ สูงสุด ในการที่จะละ จากสิ่งใดจะละจากสิ่งใด ต้องประพฤติกระทำจนให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าอตัมมยตาขึ้นมาในสิ่งนั้น นับตั้งแต่ว่ามันจะหย่าขาดจาก บุหรี่ มันจะหย่าขาดจากขวดเหล้า มันก็ต้องพิจารณาจนเห็นชัดทีเดียวว่ากูเอากับมึงไม่ได้ต่อไปแล้ว โดยแน่นอน มันจึงจะทิ้งบุหรี่ได้ทิ้งเหล้าได้ นี่มันจะหย่าผัวหย่าเมียหย่าอะไรก็ตามเถอะ ถ้ามันจะหย่าขาดกันได้จริงมันก็ต้องเห็นถึงขั้นที่ว่า ไม่ไหวไม่ไหว เกี่ยวข้องกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วจะละอะไรก็ตามจะละความชั่วชนิดไหน ก็ต้องมาถึงขั้นที่มองเห็นชัดว่าไม่ไหว เอากับมันไม่ไหวต่อไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะยะอาจจะหย่าขาดจาก สังขารทั้งปวงจากโลกทั้งปวง ที่เคยยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเป็นของตนมาตลอดกาลนาน บัดนี้มาถึงขั้นที่จะหย่าขาดจากกัน ไม่มีอุปาทาน ในสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้ว ก็ต้องพิจารณามาโดยลำดับ จนถึงเห็นอตัมมยตา ความรู้สึกว่า เกี่ยวข้องกันไม่ได้ต่อไปแล้ว เนี่ยทบทวนดูดีๆว่ามันเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ชุดหนึ่งนะสามอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็จะเห็นธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจตา อีกชุดหนึ่ง ขั้นแรกมันก็จะเห็นสุญญตาตถาตาอตัมมยตาอีกชุดหนึ่ง รวมเป็นสามชุดชุดละสามสาม มันก็คือเก้าตาเก้าตา ตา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 มาเก้าตานะก็ถึงอตัมมยตาอยู่กันไม่ไหวอีกแล้ว นี่มันมาจากการเห็นอนิจจังเป็นจุดตั้งต้น แล้วการเห็นนั่นลึกซึ้งลึกซึ้งขยายตัวออกไปขยายตัวออกไปจนกระทั่งเห็นอตัมมยตา มันเป็นชื่อที่แปลกประหลาดเพราะไม่ค่อยมีใครเอามาพูด เดี๋ยวนี้ก็อยากเอามาพูดให้ได้ยินได้ฟังให้เป็นของธรรมดาให้รู้จักกันเสีย การละสิ่งสุดท้ายที่เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานนั้นสูงสุดนั่นละด้วยอตัมมยตาที่สูงสุด แต่เราก็เอาอตัมมยตา ลดลงมาในระดับเจละของสามัญตามธรรมดาก็ได้ อะไรที่จะต้องละ มันก็จะต้องละได้โดยการเห็นว่า เช่นนั่นเองเห็นเช่นนั่นเองตถาตาแล้วเอากับมันไม่ได้ต่อไป ขออภัยยกตัวอย่างด้วยพวกทัศนาจรทั้งหลายพวกทัศนาจรทั้งหลาย มันทัศนาจรเกาะสมุยบ้างเกาะพีพีบ้างเกาะอะไรบ้างทัศนาจรเมืองนั่นเมืองนี่เมืองโน่น มันยังไม่เห็นตถาตา มันก็ไปแหละ มันยังไม่เห็นตถาตาว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองมันก็ไปเลย อย่างไปเที่ยวเกาะสมุยเนี่ยมันโง่มันไม่เห็นตถาตาว่าเช่นนั่นเองมันก็ไปอีกแหละ มันจะไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาไปไปไหนก็ตามใจ ถ้ามันยังไม่เห็นตถาตาว่าเช่นนั่นเองมันก็ต้องไปอีก หรือมาสวนโมกนี่ก็เหมือนกันถ้าไม่เห็นเช่นนั่นเองมันก็มาอีก ถ้ามันเห็นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองมันก็หยุดมา นั่นตถาตาตถาตานั่นแหละ ทำให้เห็นว่าพอกันทีพอกันทีไม่เอากับมึงอีกต่อไปแล้ว เนี่ยช่วยช่วยเข้าใจกันไว้ดีๆโดยเฉพาะพวกทัศนาจรชอบทัศนาจรเสียเท่าไรไม่ว่าไปแค่ทัศนาจร มันน่าสงสารที่ว่าไปเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่เห็นเช่นนั่นเอง เมื่อมันยังไม่เห็นเช่นนั่นเองมันก็ต้องไปอีกแหละมันก็ต้องไปอีกไปที่เดียวกันนั่นมันก็ไปอีก พอถ้าเห็นอ๋อมันเช่นนี้เองหรือเช่นนั่นเองมันก็ไม่ไปมันก็หยุดไป เนี่ยคำว่าตถาตาน่ะมีความหมายมากทีเดียว ที่จะทำให้ละหรือหย่าขาดจากสิ่งใดๆเพราะว่าถ้ามันเกิดตถาตาตถาตาแล้วมันก็เกิดอตัมมยตา ในความหมายที่ว่าพอกันทีกูไม่เอากับมึงอีกต่อไปแล้ว ไม่เอากับมึงอีกต่อไปแล้ว มันก็ไม่ลำบากมันก็หยุดมันก็ มันก็หยุดมันก็หมดหมดเรื่อง ที่ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา หรือว่าไปเกาะติดอยู่ที่ไหนไม่ต้องเที่ยวแสวงหาอะไร ไม่ไปเที่ยวหลงยึดมั่นอยู่ ในอะไรในที่ใด อย่างนี้เรียกว่าอตัมมยตา เป็นผลที่เกิดมาจากการเห็นอนิจจตาอนิจจังเป็นข้อแรก ขอไล่ไล่ทบทวนอีกทีว่าเห็นอนิจจตาไม่เที่ยงเห็นทุกขตาความเป็นทุกข์เห็นอนัตตาความไม่ใช่ตน เห็นธรรมัตถิตตาความที่ตั้งอยู่ตามธรรมดา ธรรมนิยามตาเพราะมันมีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่อย่างนั้น อิทัปปัจจยตาคือต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ก็สุญญตาว่างจากตัวตนแล้วตถาตาเช่นนั่นเอง ทีนี้อาตัมมยตาพอกันทีสำหรับการเกี่ยวข้อง สำหรับการผูกพันเกี่ยวข้องโดยอุปาทานพอกันทีพอกันทีหยุดกันที นี่ขั้นเดียวเรื่อง คำเดียวของอนิจจานุปัสสีเห็นความไม่เที่ยงเนี่ย มันขยายความออกไปได้อย่างนี้ ที่โดยเฉพาะในอานาปานสติภาวนาที่จะเห็นความไม่เที่ยงนี่ มันมุ่งหมายไปถึงเห็นอนัตตานั่นแหละเป็นส่วนใหญ่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอนัตตาจึงจะเป็นถึงที่ ใจความสำคัญ หรือเห็นเช่นนั่นเองเห็นเช่นนั่นเองก็เห็นว่ามันเป็นสักว่านามรูปเป็นเพียงนามรูปอะไรอะไร จะสวยจะไม่สวยจะอร่อยจะไม่อร่อยจะ อะไรอย่างชนิดไหนก็ตามมันก็เป็นเพียงนามรูปนามรูป สักว่าเป็นเพียงนามรูปไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น หรือถ้าชัดไปกว่านั้นก็มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนมันเป็นอนัตตามันเช่นนั่นเองมันเช่นนั้นของมันเองมันเป็นอนัตตาไม่มีไม่มีอัตตาอยู่ในสิ่งนั้น จะใช้คำว่าเห็นเป็นเพียงนามรูปก็ได้ จะใช้คำว่าเห็นเป็นอนัตตาก็ได้มันมีผลเท่ากันแหละถ้าเห็นเป็นเพียงนามรูปก็คือไม่ใช่อัตตา ถ้าเห็นเป็นไม่ใช่อัตตามันก็คือเป็นเพียงนามรูป นั่นกำหนดไว้ดีๆว่าจะเห็นให้หยุด ยึดมั่นถือมั่นก็คือเห็น เป็นเพียงนามรูปเป็นไปตามปัจจัย หรือว่าเห็นเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่จะเป็นตัวเป็นตนอะไรได้ การเห็นนี่เป็นไปตาม ระบบของจิตจิตมันสามารถทำอย่างนั้นเมื่อมันได้รับการแวดล้อมมีปัญญามีคุณ คุณสมบัติทางปัญญาขึ้นมาแล้ว มันก็เห็นได้เช่นนั้น โดย จิตนั่นเองไม่ต้องมีตัวอัตตาที่ไหนเข้ามาสิงสู่แล้วจะได้เห็นไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมีตัวอัตตาเข้ามาสิงสู่ในกายในจิตนี่แล้วจะได้เห็นนี่ไม่ต้องจิตลำพังจิต เมื่ออารมณ์ดีแล้วมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าปัญญาปัญญาหรือญาณทัศนะ ตามที่เป็นจริงแล้วมันก็เห็นได้ตามลำพังจิต เลยไม่ต้องมีอัตตาไม่ต้องเอาอัตตาเข้ามาช่วย มันก็ เห็นได้ ทีนี้ก็จะ แก้ข้อสงสัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัส ระบุแต่อนิจจังข้อเดียว ในธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อแรกระบุแต่อนิจจังอนิจจังเท่านั้นนะ แล้วก็ไปตรัสวิราคะนิโรธะปฏินิสสัคคะไปเลย ขอให้เข้าใจว่าตรัสเพียงอนิจจังอนิจจังคำเดียวนะที่อนิจจังมันคลอดลูกออกไป จนถึงที่สุดจนครบหมดของไอ้พวกธรรมทิฏฐิญาณ ญาณแบ่งเป็นสองพวกพวกหนึ่งธรรมทิฏฐิญาณเบื้องต้นให้เห็นความเป็นจริงของสังขารทั้งปวงว่าเป็นอย่างไร นี่มีกี่ญาณกี่ญาณก็เรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณ ขั้นธรรมทิฏฐิญาณเป็นไปถึงที่สุดแล้วก็เกิดนิพพานญาณญาณที่จะทำให้นิพพานคือหลุดพ้นออกไป เป็นดับสนิท แห่งตัวตน ญาณจะมีกี่สิบญาณกี่ร้อยญาณก็แยกเป็นสองพวกพวกหนึ่งเห็น ความจริงของสิ่งทั้งปวง ในหลายหลายชื่อเรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณคือการตั้งอยู่ตามธรรมดา ถ้าต่อมาก็เป็นนิพพานญาณเพราะเห็น ตามเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงตามธรรมดาแล้วก็ปล่อยวาง ก็หลุดพ้น ก็เป็น นิพพานเป็นมรรคผลนิพพาน ฝ่ายนี้จะมีอยู่กี่ญาณกี่ญาณก็เรียกว่า นิพพานญาณ คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่อยมาจนถึงอตัมมยตาไม่เอากับมันอีกแล้วโว้ยนี่พอฝ่ายนี้ นี่ต่อไปจากนี้ก็ ปล่อยวางก็ปล่อยวาง ก็เป็นมรรคผลนิพพาน สังเกตดูให้เข้าใจถึงเรื่องเรื่องธรรมดาสามัญก็ถ้าเห็นมาถึงว่าเอาก็มันไม่ได้เราไปแล้วโว้ยมันก็อย่าขาดจากสิ่งนั้น อตัมมยตามันอยู่ตรงกลางขั้นแดนอยู่ตรงแดนปันแดน ข้างหนึ่งอยู่ในโลกข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งอยู่ในโลกขาข้างหนึ่งอยู่ในโลกุตระ มันปันแดนกันที่ตรงนั้น เดี๋ยวนี้ อนิจจังเห็นอนิจจังตามลำดับตามลำดับมาถึงอตัมมยตาก็เห็นว่าหมดครบถ้วนในฝ่ายธรรมทิฏฐิญาณ ต่อไปนี้ก็จะเป็นฝ่ายนิพพานญาณ